เคยไหมครับ รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่า ไม่มีใครสนใจสิ่งที่เราพูด แล้วถ้าวันหนึ่ง คุณบรรลุความจริงสูงสุดของจักรวาล แต่ไม่มีใครเข้าใจคุณเลยสักคน คุณจะทำอย่างไร เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของพระพุทธศาสนา เพราะถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้ เราอาจไม่มีพระธรรมให้ได้ฟังกันจนถึงทุกวันนี้ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพ พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยมหากรุณา แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงพิจารณาด้วยปัญญาว่า ธรรมะนี้ลึกซึ้งละเอียด เข้าใจยาก คนทั่วไปผู้ยังหลงในกามจะไม่สามารถเข้าใจได้ง่ายๆ พระองค์จึงทรงมีพระดำริจะไม่แสดงธรรม แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พรหมโลกสะเทือน ท้าวสหัมบดีพรหมผู้เป็นพรหมชั้นสูง ทรงทราบถึงพระดำริของพระพุทธเจ้า จึงเสด็จลงจากพรหมโลก พร้อมประนมมือก้มกราบด้วยจิตแน่วแน่ และกล่าวคำอ้อนวอนว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์จงแสดงธรรมเถิด ยังมีสัตว์โลกอีกมากที่มีกิเลสบางเบา มีดวงตาเห็นธรรม รอคอยแสงสว่างจากพระองค์ พรหมผู้ยิ่งใหญ่ยังต้องก้มกราบเพื่อขอให้พระองค์ช่วยเหลือโลก เมื่อได้สดับคำขอ พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาด้วยพระญาณ ทอดพระเนตรเห็นสัตว์โลกหลายหลายเหมือนดอกบัว บางดอกพ้นน้ำพร้อมรับแสง บางดอกจมน้ำลึกแต่ยังมีหวัง พระองค์จึงทรงยอมแสดงธรรม และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสั่งสอนโลก ธรรมะจึงไม่สูญ และพวกเราจึงยังมีโอกาสได้พบแสงสว่างแห่งธรรมจนถึงทุกวันนี้ พรหมทูลขอให้สอนโลก ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ในอดีต แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่มีอยู่ในใจของทุกผู้ทุกคน เราอาจไม่ใช่พรหม แต่เราก็สามารถเป็นผู้ปลุกธรรมในใจตนเองได้ ด้วยการรับฟัง พิจารณา และปฏิบัติ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนจบครับ หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องวางทุกข์ปลุกปัญญาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ